กระแสการควบรวมและการเข้าซื้อกิจการหรือที่เรียกว่า เอ็ม แอนด์ เอ กำลังเพิ่มขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนทั้งในไทยเราและต่างประเทศ แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามคลิปดีๆจากเราด้วยนะคะ โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีการคาดการณ์มูลค่าในการทำธุรกรรมอาจจะถึง หก ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งจะทำให้กลายเป็นปีที่มีสถิติสูงสุดครั้งใหม่ของการควบรวมและการเข้าซื้อกิจการทั่วโลก ซึ่งก็เป็นผลมาจากต้นทุนอัตราดอกเบี้ยที่ยังอยู่ในระดับต่ำ การหยุดชะงักการทำธุรกรรมไปในช่วงโควิด รวมถึงความพยายามปกป้องการถูก disruption และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในโลกธุรกิจ ที่การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเข้ามาเป็นตัวเร่งจึงต้องหาทางให้อยู่รอดมากขึ้น โดยในช่วงที่ผ่านมาบ้านเรามีข่าวการควบรวมกิจการในหลายอุตสาหกรรม อย่างกลุ่มโทรคมนาคมล่าสุด เอ ไอ เอส ก็เข้าซื้อกิจการ ที บอดแบนด์ หรือจะเป็นที่ ทรู ควบรวมกิจการกับ ดี แท็ก ในอุตสาหกรรมอื่นๆ อย่าง ซี พี เอ็น ซื้อกิจการ เอส เอฟ หรือจะเป็นกลุ่มโรงพยาบาลกรุงเทพดุสิตเวชการประกาศซื้อกิจการโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ สาเหตุที่นิยมใช้กลยุทธ์ เอ็ม แอนด์ เอ ก็เพื่อประหยัดต่อขนาดในการทำธุรกิจในอนาคตหรือที่เรียกว่า Economy of Scale ซึ่งจะทำให้ต้นทุนลดลง การได้ส่วนแบ่งตลาดมากขึ้น รวมถึงสามารถเข้าสู่ธุรกิจใหม่ได้โดยไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ ซึ่งก็จะส่งผลดีกับผู้บริโภค เพราะเมื่อต้นทุนลดลงก็จะทำให้เกิดประสิทธิภาพ และการบริการที่ดีขึ้นตามไปด้วย